ไปดีเนาะมืาอนี้ก็เสียไปซื้อเครื่อ,ใองใซ่ของของผู้หญิงเนาะมา,างคงฟังอ่คนเห็นเรี่องดับกันเนะา,านะสาวๆเนาะเป็นีอย่างนั้นเมื่อก่อนนี่นี่มันอยู่ข้างในนี่ <laughs> <c ười> เครื่องใซ่ของผู้หญิงม็บ้ <c ười> าเนาะ <c ười> นี่ขอค่ะนีขอค่เดี๋ยวให้ส่งลงออกเกี่ยวอะครับเร็จแล้วใช่มั้ยแอันนี้เจ้ารื่อยแ้วอ่ะนเลยป่ะนั่นนะเดมาแล้อ เพเ่อนยังครู้ว่าบคิดจะได้อะไรนะเดี๋ยวจามาหรอกยังยังเสียวให้เอาป้าป้าไม่ให้มาหรอกดีป้าไลโซฟี ไคนีใคคนที่เท่าไหร่นี่คอาเมียผู้ที่4เอาอีกเอาอีกี้นมเมียที่5เนาะเมียที่5มาาสิเียวเมาเออมา่หรอมาอยู่แกล้ก ยัง嘛ยังกินได้ไปได้อะไายแลลอิเอะบ้ามากเลยกากายงกายังมีมีอัมีดลอเอลอเอะวูเนลีเนาะตัวดีแันยาวเลย้ๆแท้ๆเป็นน่นมึใส่ปะมึงใส่มึงมึเป็ีนจ้าว้าววูพีแล้วมีหลายละ

ใส่ใส่เจโซม่งด้เกีียวให้น่ะอือมันนี่ใครแกเอาเครื่องใส่ของผู้หญิงเนาะเต็มทงลำนึงคนนึง มาของฝากนะอันนี้ก็คือเมียผู้ที่ที่หนึ่งเนาะอนี้เนาะเมียผู้ที่หนึ่งเมียผู้ที่หนึ่งอันนี้กำลังกินข้าวอยู่เมียผู้ที่ที่หกที่หกอ้า อันนี้เมียผู้ที่สองที่สองะที่สาม,สามที่สามเนาะอ๋อพี่ <c oughs> จะพูดแจมๆทั้งนั้นนะเมียผมนะ <c oughs> ใส่เซ่อะสัน <c oughs> อันนี้ก็คือสาวๆทั้งหา้าเนาะ ก็คือเมียทั้งห้าของผมนั่นเองผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่สามผู้ที่สี่ผู้ที่ห้าเอ้าเู้่หนึ่ผู้ที่สองเอาเหตุบ๊ายบายเนี่ย